วันนี้ทุกคนทราบไหมครับว่าความมั่นคงของอาชีพอยู่ตรงไหน นะครับผมจะยกตัวอย่างอาชีพของผมนะครับ กับธุรกิจ Big Sun วันนี้สมมุติว่าอาชีพที่ผมทำอยู่สามารถสร้างรายได้ 100,000 บาท และผมทำ Big Sun ควบไปด้วยหรือทำคู่กันไป Big Sun ก็ให้ได้ 100,000 บาทเช่นกันแต่หากวันหนึ่งผมเกิดเสียชีวิตล่ะครับ งานที่ผมทำอยู่นั้น เขาก็ไม่ให้ผมใช่ไหม แต่งานของ Big Sun ที่ผมทำอยู่หรือธุรกิจที่ผมทำอยู่ เมื่อผมทำมาในช่วงหนึ่ง เกิดการรันต่อคือ Access นั่นเองที่เราสร้างมา มันสามารถสร้างเงินให้กับเราได้ ถึงวันนี้เราเสียชีวิตไป แต่เราก็สามารถได้ 100,000 บาทนี้ต่อยอดให้กับ ทายาทของเราได้ ทุกคนว่าแบบนี้ดีไหมครับ ครับวันนี้ทุกคนมีเครือข่ายอยู่แล้ว อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในโลกปัจจุบัน นะครับแต่เครือข่ายของเรานั้น ไปเป็นลูกข่ายของเครือข่ายอื่นๆ เห็นไหมครับ ถ้าวันนี้เครือข่ายของเรามี10คนแล้ว10คน แตกตัวเป็น100คนแล้ว100คนแตกตัวเป็น1,000คนจาก1,000คนเป็น10,000คน แล้วทุกคนซื้อกินซื้อใช้คนละ 1,000 ทุกเดือน เป็นเท่าไหร่ครับ10ล้านบาท แล้วหาก เราได้ 10% จาก10ล้านบาทนั้นล่ะครับคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ คุณสามารถสร้างรายได้1ล้านบาทจากที่ใช้จ่ายทุกวัน นะครับ มาดูครับโครงสร้างการทำธุรกิจ นะครับ ธุรกิจปกติเห็นไหมครับวันนี้เราต้อง ซื้อกินซื้อใช้ 100% ไปผ่านพ่อค้าคนกลาง 60% จากโรงงานจริงๆแค่ 40% แต่หากวันนี้ เราสามารถซื้อตรงได้กับบริษัท แล้วเอา 60% นั้นมาปันเป็นรายได้ทุกคนว่าดีไหมครับ วันนี้บริษัท Big Sun Alpha Line เปิดโอกาสให้ทุกท่าน มาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ Big Sun Alpha Line หรือว่าให้ท่านเป็นเจ้าของเอง โดยทางบริษัท Big Sun Alpha Line เป็นคนลงทุนให้ ท่านทำหน้าที่อยู่3อย่างครับซื้อกินซื้อใช้ขยายองค์กร แนะนำ บอกต่อและดูแลบริหารองค์กรท่านก็สามารถรับค่าตลาด ได้ถึง 60% นะครับ และ 60% จะมาจ่ายให้เราในรูปแบบอะไรล่ะ ก็รูปแบบแผนการตลาดไงครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำการสมัครเป็นสมาชิก200 บาทก่อน และซื้อสินค้าสะสมครบ 1,000 ถึง 7,000 PV นะครับก็มีสิทธิ์รับรายได้ 5 ช่องทาง แพ็กเกจของธุรกิจเรามี 4 ขนาดครับ 1. Bronze 1,000 PV Silver 3,000 PV Gold 5,000 PV และ Diamond 7,000 PV ท่านสามารถเลือกแพ็กเกจใดก็ได้ ท่านก็มีสิทธิ์รับรายได้ 5 ช่องทางครับ พิเศษครับ บริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์สมัครครั้งเดียว ไม่มีตัดทิ้ง และที่สำคัญไม่บังคับรักษายอดนะครับ มาดูรายได้ 5 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ส่วนลด 25-40% ช่องทางที่ 2 ค่าลิขสิทธิ์ขยายสาขาหรือค่าแนะนำชั้นลูก 400 ชั้นหลาน 50 และชั้นเหลน 50 3. ค่าบริหารการตลาดบัตรล้านทีม จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 900,000 บาทต่อเดือน 4. รายได้แผน B นะครับ ค่าบริหารการตลาด Matching 20% รายเดือน 5. ค่าบริหารการตลาด Roll Up 5% 20 ชั้น จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 41.9 ล้านบาทต่อเดือน มาดูรายได้ทางช่องทางที่ 1 ครับ ส่วนลดหรือกำไรขายปลีก 25-40% เราสามารถซื้อสินค้าได้ในราคา 990 จากราคาข้างกล่อง 1,599 นะครับ สินค้าอื่นๆก็เช่นเดียวกัน มาดูรายได้ช่องทางที่ 2 ครับ ค่าขยายสาขาหรือค่าแนะนำนะครับ หากวันนี้ตัวท่านซื้อกินซื้อใช้และประทับใจนะครับ เกิดการแนะนำบอกต่อ ท่านไปแนะนำนาย A นาย A ซื้อกินซื้อใช้ 1,000 คะแนน บริษัทโอนค่าลิขสิทธิ์หรือค่าแนะนำให้กับท่าน 400 บาท ในทางธุรกิจเรียกนาย A ว่าชั้นลูก นาย A ใช้ดีก็บอกต่อนาย B บริษัทก็ยังโอนค่าลิขสิทธิ์ให้กับท่าน 50 บาท แล้วถ้าวันนี้นาย B ไปแนะนำนาย C บริษัทก็ยังโอนค่าลิขสิทธิ์ให้กับท่านอีก 50 บาท แนะนำ1คนสามารถสร้างรายได้ถึง 500 บาท แต่การแนะนำของบริษัท Big Sun Alpha Line ไม่จำกัดครับ รู้จักเยอะแนะนำเยอะครับ รายได้ช่องทางที่ 3 บัตรล้านทีม เมื่อเราแนะนำแล้ว การวางโครงสร้างของธุรกิจ วางโครงสร้างแบบ binary ครับ คือซ้ายขวา วันนี้เราวางโครงสร้างต่อๆกันลงไป ถ้าวันนี้ทีม A ทีม B มา 1,000 PV บริษัทจับคู่จ่ายให้ 500 นะครับ ยกตัวอย่างครับ วันนี้ทีม A ส่งคะแนน PV มา 60,000 คะแนน ทีม B ส่งคะแนนมา 100,000 คะแนน บริษัทคำนวณอยู่ที่ 60,000 คะแนนนะครับ และอีก 40,000 คะแนน บริษัทไม่ตัดทิ้งนะครับ เก็บไว้คำนวณในวันถัดไป มาดูครับ รายได้แต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งบรอนซ์มีโอกาสสร้างรายได้สูงสุดถึง 225,000 บาท ตำแหน่ง Silver มีโอกาสสร้างรายได้สูงสุดถึง 375,000 บาท ตำแหน่ง Gold 600,000 บาท และตำแหน่งสุดท้าย 900,000 บาทครับ มาดูรายได้ ช่องทางที่ 4 ค่าบริหารการตลาดแมทชิ่ง นะครับ หากวันนี้ ชั้นลูกเราสร้างรายได้สูงสุด 900,000 บาท เราจะได้ 10% จากชั้นลูกก็คือ 90,000 บาท หากวันนี้เรามีซ้ายขวา 2 คน ก็ 180,000 บาท เช่นเดียวกับชั้นหลาน ถ้าสร้างรายได้ 900,000 บาท เราก็ได้ 5% จากชั้นหลานก็คือ 45,000 แต่ถ้าเกิดมีลูก 2 ก็มีหลาน 4 ก็สามารถสร้างรายได้ 180,000 บาท ส่วนชั้นเหลนก็ 5% ครับ เราสามารถสร้างรายได้ 45,000 จากรายได้สูงสุดของชั้นเหลน ถ้ามีหลาน 4 ก็มีเหลน 8 เราก็สามารถสร้างรายได้ 360,000 บาท ยกตัวอย่างการแนะนำเพียง 2 คนสามารถสร้างรายได้ถึง 720,000 บาท และรายได้ช่องทางที่ 5 ที่เป็น Passive Income แบบแท้จริง เมื่อมีการบอกต่อและแนะนำต่อๆกันลงไป ถึง 20 ชั้น และทุกชั้นซื้อกินซื้อใช้ 400 PV ทุกเดือน ท่านก็มีโอกาสสร้างรายได้สูงสุดถึง 41.9 ล้านบาทต่อเดือน การแบ่งจ่าย 2 รอบคือ 1-15 จ่ายวันที่ 20 16 ถึงสิ้นเดือนจ่ายวันที่ 5 Matching Bonus จ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือนถัดไป นะครับ จุดเด่นของบริษัท Big Sun Alpha Line บริษัทผลิตภัณฑ์อยู่ในกระแสไม่มีคู่แข่งครับ แผนเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน ไม่บังคับรักษายอด เก็บคะแนนขาแข็งไว้ไม่ตัดทิ้ง ยุติธรรมสามารถแซงกันได้ สามารถซัก Passive Income ได้จริง สามารถเกษียณและส่งต่อเป็นมรดกได้ มีระบบและสอนการทำธุรกิจ โตข้างเดียวก็มีรายได้ครับ วันนี้บริษัท Big Sun Alpha Line มีผู้นำมากมาย นะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างคุณแม่หน่องลาบเป็ด นะครับ เป็นเจ้าของกิจการลาบเป็ดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านมีรายได้จากการขายลาบเป็ดเดือนหนึ่งประมาณ 3-4 แสนบาท แต่ท่านเล็งเห็น ถึงระบบที่สร้าง แล้วเสร็จของบริษัท Big Sun Alpha Line นี่คือปัจจุบันของท่านครับ ท่านใช้เวลา 3 เดือนในการสร้างรายได้ 117,000 บาท ใช้เวลาเพียง 3 เดือนครับ มีคนถามว่า สิ่งที่พูดมาทั้งหมด มันทำได้ไหม และมันต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้เรามี how to ครับ หากวันนี้ตัวท่าน แนะนำคน 2 คนที่สนใจในธุรกิจและ อยากมีรายได้เพิ่ม และ 2 คนก็ส่งต่อ เช่นเดียวกันครับ จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 ภายใน 1 เดือนท่านจะมีสมาชิก หรือมีทีมงาน 30 คน สามารถสร้างรายได้ 7,500 ต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านทำไปถึง 3 เดือนนะครับ ท่านก็จะสร้างรายได้ถึง 900,000 บาทนะครับ ถ้าท่านทำลงไปถึง 5 เดือน ท่านมีโอกาสสร้างรายได้ถึง 41 ล้านบาทนะครับ และเดือนต่อๆไปรายได้ของท่านก็จะรันต่อไปเรื่อยๆ หากวันนี้ได้เพียง 1% ก็ 400,000 กว่าบาท รายได้ 900,000 บาทมีอยู่ 6 ขั้นตอนในการทำนะครับ ภายใน 3 เดือนท่านร่วมหุ้นกับบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์เพียง 1,000 PV และเชิญคนที่ท่านรู้จักเพียง 2 คน เข้ามาเปิดโอกาสกับธุรกิจบิ๊กซันอัลฟาไลน์และร่วมหุ้นเป็นนักธุรกิจกับบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์และทุกคนก็เรียนรู้ระบบเรียนรู้แผนการตลาดสินค้า และส่งต่อทำซ้ำ วันนี้คุณเคยมอบของขวัญให้กับคนที่คุณรักแล้วหรือยัง ถ้ายังให้บริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์เป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสให้กับท่าน